เจ้าหน้าที่ก็เขาบอกไปฟ้องตำรวจว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วตำรวจก็จะสั่งแล้วให้ไปจับ แล้วก็เป็น ที่ก็เป็นตำรวจ
เออนิจิจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้ไหมแปลกๆอ่ะ แปลกๆมีกว่านี้อีกป่ะ อันนี้แบบหนึ่งแล้วเอามากกว่านี้มีไหม มีป่ะมีมีท่านึงป่ะที่ไม่ใช่แบบเดิมอ่ะเป็นแขนงทำท่าไง ใช่ไงเอออันนั้นเหมือนเดิมอันนั้นเหมือนเดิมอันนั้นเหมือนเดิมอันนั้นถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะลองลองเอาเอาของ teacher เนี่ยท่าแบบเนี้ย เออใกล้เคียงไหมใกล้เคียงแล้วอีกนิดเดียวจะใช่แล้วอ่ะ เนี่ยนี่อย่างเงี้ยเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหม
ไอ้หนูเปิด
อืมทำได้ปะ อืม โอ้เจ็บไปเลยเจ็บไปเลย อ่า เออมันมันมีแบบนี้ด้วยอะค่ะนิจิจ๋ามันมันมีแบบว่าใส่แว่นตาใช่ไหมแล้วก็ทำแบบเนี้ยแล้วก็ฮอป
อ๋อเหมือนยูโรเลยเหมือนยูโรเลยนิจิท่าเนี้ย
ฮอป เอออะไรนะคะ
ดูดี
เออเหรอเหรอแต่จับงั้นไม่ถูกนะ
อ๋อ
จับจับงั้นแขนมันกว้างไปอ่ะต้องจับแบบเนี้ยแล้วมันจะทรงตัวได้ดีเออเอาแค่ตรงนี้ก็ได้นิจิเนี่ยเนี่ยนิจิไปทางเนี้ยอ่าทำทำจากตรงเนี้ย เนี่ยทำจากเนี้ยไปตรงนู้นอ่ะเออได้เปล่า ได้ไหม เออ อุ้ยอุ้ยมันมีอีกท่าหนึ่งเออ teacher เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เองเออลองดูดิอย่างเงี้ยนิจิดูนะเนี่ยท่าเรือภาษาอังกฤษว่าอะไรเรือ boat ได้ป่ะใช่ป่ะนี่พี่จิเนี่ยทำหัวเหมือนหัวเรือเลยนะพี่จิก็ไปต่อเลย อืม เอออ่าอ่าอ่าได้เปล่าได้เปล่าทำเรือเป็นเปล่าทำเรือเป็นเปล่าอ่าลองดูทำได้เปล่าจริงเหรอทำได้เหรอเอาไปเลย ว่าผิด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 จมจมงั้นจมเออต้องเห็นหัวเรืออ่ะเธอมาหน่อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ว่าทำไง นี่จิจะได้ผิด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 ตรงนั้นเหนื่อยไปอ่าอย่างนั้นเหนื่อยไปตัวจะจม เอารักแร้เอารักแร้วางไว้ที่โฟม เออเอาหัวเรือออกมาด้วยเอาหัวเรือออกมาหน่อยนึง เยื้องหัวเรือออกมาหน่อยนึงเออ
เออ
แล้วก็แล้วก็ถอยหลังมาหน่อยนึง ถอยหลังมาอีกนิดนึง เอามือถอยหลังมาอีกนิดนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่อันนี้จินี่จิเอานี้ออกไปหน่อยอ่าแล้วแล้วจิเอาวางเอามือวางไว้บนโฟมเอามือวางเออนั่นแหละนั้นจิตเตะไปเลยค่ะไปชนเลยนะโอ้ดูดิ
โหกำลังดีเลย เออ เออสบายขึ้นเยอะเลย
เออ ดีมากค่ะดีมากโอ้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ชนแล้ว นิดหน่อยนิดนึง นิดเดียว อ๋อจมเลยอ่าโหนี่จิทำท่าเรือเป็นด้วยนี่จิลองทำท่าแม่เหล็กกลับมาสิ ทำท่าแม่เหล็กอ่ะหันหันเอาอันนี้ไว้ด้านหลังเอาอันนี้ไว้ด้านหลังท่าแม่เหล็กอ่ะอันแรกอ่ะเออเนี่ยเขาเรียกท่าแม่เหล็กนะ อ่ามาปึ๊บอ่าแล้วเตะมาเลยค่ะดีมากโอ้โหนี่จิเก่งมากเลยเยี่ยมเลยดูที่ชื่อเลยอ๋อ ดูเลยดูที่นี่เลยเต็มเลยเต็มเลยชนนะชนนะโอ้โหยิงปืนด้วยยิงปืนด้วยหันมาทางนี้หันมาทางนี้
หันไปยิง teacher เลยหันไปยิง teacher เลยเอาให้จมไปเลย
อ่าอ่าหันมาทางนี้ยิงเลย ปิ้ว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  ปิ้ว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  โอ้เจอตกใจโอ้ยโหสานิ่งๆเลยนี่จีเนี่ยทำให้พี่เชื่อตกใจมากเลยอ่าเจ๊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 อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวชนแล้วชนแล้วชนแล้ว ปังโอ้โหนี่จีแข็งแรงอ่าโอ้ยมันมีท่านึงอ่ะนี่จีรู้จักท่าลูกหมาตกน้ำปะ รู้จักปะ ลูกหมาตกน้ำอ่ะไม่รู้จักเหรอเอาเอาเอานี่ไว้รักแร้นะ
มันไม่จีดเหรอ
เออใช่เหมือนไมจิลูกอ่ะ
อ่า แล้วแล้วแล้วก็ตะกุยนะตะกุยนะขุดดินอ่ะขุดดินเงยหน้า
เอ้ยเหมือนไมจิเลยนี่จิลองทำดิ
ทำได้ปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอโฟมก่อน
อ่าได้ไหมได้ไหม
ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จีดเลยอ่ะ
ไม่เชื่อนี่จิต้องทำให้ดูไม่เชื่ออ่าทำไปเลยขุดดินด้วยยกขาด้วยโอ้เงยหน้าอย่าให้หน้าจมตามองตามองนกอ่ะเออแล้วขุดไป อ่าขุดให้น้ำมีรูนะ ขุดไปเลยอ่าขุดเยอะๆเลย โอ้โห ขุดได้ไหม ได้ป่ะ
ได้แล้ว
โอ้โหเก่งมาก อีกทีดิยังยังยังไม่ค่อยเชื่อว่าทำได้จริงเอาลูกหมาตกน้ำเมื่อกี้ลูกหมาตกน้ำเมื่อกี้อ่า
เดินไป
ลูกหมาตกน้ำเมื่อกี้อ่ามาเลยขุดเลย โอ้ดีมากครับ ขุดมาเลยนิดนึง หนึ่ง ดีมาก อันนี้ห้องน้ำจะเปิดแล้วนะตรงนี้
อ่า
โอ้โหอยู่ด้านล่างอ่าขุดเลยขุดเลยขุดเลย ขุดเลยขุดเลยขุดอีกนิดนึงขุดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าอีกนิดนึงค่ะขุดเลยขุดเลยขุดเลย อ่าขุดเลยอ๋อ อ่าเล่นเป็นแล้วใช่ไหมใช่ป่ะเดี๋ยวปล่อยให้เล่น